อ่าแชมป์ซื้อที่ไหนครับนี่
ยืมเพื่อนครับ
ยืม แชมป์
ยืมครับ
ยืมใคร
ยืมเนี่ย
ยืมใคร
ยืมครับ
ยืม พี่ต้นยืมใคร
ยืมรุ่นพี่พวกนี้
รุ่นพี่พวกนี้โอเคครับ
ไนกี้ครับ
ยืมใครครับ
ยืมพี่พวกนี้
พี่เคสใส่รองเท้าเลยครับ
อาดิดาส
ยืมใครครับ จังหวัดตากไม่มีไม่มีห้างที่ขายรองเท้า โอ้ยอนาถแท้เนาะพวกเรา
สวัสดีครับ วันนี้มาบ้านยายจิ๋วครับ
เรายังไม่เห็นเปิดรายการเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการฟุตบอลเวเตอร์จะฟุตบอลนะ
ครับผมนี่นะครับมาเยี่ยมน้องนะครับผม และเกิดอะไรขึ้นครับผม
เรามาบ้านย่าครับ
อ่าฮะอยู่ที่
แล้วก็จะมากินชาบูกัน
จังหวัดตากใช่ไหม
ใช่
แล้วบ้านย่าเป็นยังไงฮะ
แล้วบ้านย่าก็มีชาบู
โอ้ยบ้านย่ามีสนามฟุตบอลอยู่หน้าบ้านเลยครับ นู่นครับ เลิศจริงๆตอนนี้เขากำลังเล่นบอลกันอยู่เราจะพาเด็กดีมทีมนะครับ ไปลองของเฮ้ยน้องพิมพ์ระวังรถค่ะ บ้านย่าอยู่ติด นี่นะคะอากาศดีมากนะครับ ตอนนี้เราจะพาเด็กดีมทีมนะคะไปลองของเด็กบ้านตากนะครับ ใครอยากมาเที่ยวที่ตากนะคะตอนนี้อากาศดีมากนะคะ บ้านย่าอยู่หน้าอำเภอเลยครับผม นี่คือ เจแอนนะคะสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ไปครับพาหลานไปเล่นครับดูซิว่าเราจะได้ความอายกลับไป อับอายกลับไปหรือ เราจะดูเป็น warrior ที่มีความกล้าหาญชาญชัยเอาชัยชนะกลับบ้านเราไปนะคะ รองทงรองเท้าก็ไม่ใส่นะคะโอ้ยเด็กๆเต็มไปหมดเลย นี่มันคือสังคมแห่งการกีฬาที่แท้ทรู ตอนนี้เจ๊แอนนะคะกำลังจะพยายามพาเข้าสู่วงการฝูงชนของนักกีฬานะครับ นั่นไงเขาซ้อมกันไม่ใช่เหรอคะนั่น
อันนี้เขาซ้อมแล้วเขาซ้อมจะเสร็จแล้วว่าเขา
อ้าวคุณก็ไปซ้อมกับเขาสิฮะคุณ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เข้าใจ เข้าใจเย็นใจเย็น ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้าเขาดูหน้าฮะ
เดี๋ยวนั่งนั่งรอ
เอานั่งรอได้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  มาเลยมาเลยคุณอาบอกว่ามาเลยมาเลย มาเลยมาเลย คัดปึ๊บ สวัสดีค่ะ เอาลุกดิลุกดิลุก สวัสดีครับ
ดูด้วยนะ ลูกให้
ยำให้เละเลยครับยำให้เละเลย ณจุดๆนี้เขาได้ลงไปด้วยเส้นสายของคนเป็นพ่อและเป็นอานะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะไม่มีใครรู้จักเขาเลย แต่เขาก็ได้ลงสนามไปกับเพื่อนๆแล้ว ประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่ไร้เส้นสายจริงๆไหว้ไว้ก่อนนะคะไหว้ไว้ก่อนไหว้ไว้ก่อน ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น
โอเคเลย สวยมาก สวัสดีครับ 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 อันนี้ทีมที่ไหนครับนี่ ทุ่งกระชอ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแชมป์ครับ
แชมป์แชมป์แชมป์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
อายุสิบเจ็ดแชมป์ใส่รองเท้าอะไร อะไร
อาดิดาสครับ
อาดิดาสอะไรครับ อ่าแชมป์ซื้อที่ไหนครับนี่
ยืมเพื่อนครับ
ยืม แชมป์
ยืมครับ
ยืมใคร
ยืมเนี่ย
อะไรนี่ชื่ออะไรครับ
เบียร์ครับ
เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ใส่รองเท้าอะไรครับ
ไนกี้ครับ
ไนกี้โอ้โห พี่เบียร์พี่เบียร์ซื้อกี่ปีแล้วนี่
ยืมเขาเหมือนกันนะ
ยืมเขาเหมือนกันพี่เบียร์ยืมโอ้ยแต่เฮ้ยเด็กบ้านตากหน้าตาดีนะเว้ย บอกไว้เลยว่าเด็กบ้านตากหน้าตาดีเอาพี่อะไรครับ
ชื่อเขตครับ
พี่เคสใส่รองเท้าอะไรครับ
อาดิดาสเอ็กครับ
อ่ะ ยืมใครครับ ซื้อเองซื้อที่ไหนครับ
ซื้อในช็อปครับ
ในช็อปเนี่ยจังหวัดตาก
ไม่มีครับซื้อซื้อช็อปช็อปเซ็นทรัลพิษณุโลกครับ
ไม่มีใช่ไหม อ๋อไม่มีห้างที่ขายรองเท้า โอ้ยอนาถแท้เนาะพวกเรา อ่ะพี่อะไรครับ
เต็มครับครับ
อ่ะพี่เต็มอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดพี่เต็มใส่รองเท้าอะไรครับ
ใส่แพนครับ
แทนโอ้นี่ดูดูดูนี่อ่ะโชว์โชว์พี่เต็มโชว์ นี่เห็นไหม
เอาเลย
เพิ่งซื้อวันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ยาอันนี้พี่อะไร
ต้นครับ
พี่ต้นพี่ต้นใส่รองเท้าอะไรครับ
ไนกี้ครับ
ไนกี้ ยืมใคร
ยืมครับ
ยืม พี่ต้นยืมใคร
ยืมรุ่นพี่พวกนี้ครับ
รุ่นพี่พวกนี้โอเคแล้วพี่อะ
ชื่อดาครับ
พี่ดาใส่รองเท้าอะไร
ครับ ยืมใครครับ
ยืมพี่พวกนี้นะครับ
เฮ้ยตกลงเลยทีมนี้ยืมหมดเลย อันนี้พี่อะไรครับ
ชื่อชื่อบีครับ
พี่บิ๊กพี่บิ๊กใส่รองเท้าอะไร
อาดิดาสเอกครับ
ซื้อ
ชื่อมาร์คครับ
พี่มาใส่รองเท้าอะไร
Kappa ครับ
นะ
พี่สาว
พี่สาใส่รองเท้าอะไรครับ
อาดิดาสครับ
อาดิดาส
ตีครับ
พี่ตีอืมหน้าตีจริงๆอะ ใส่รองเท้าอะไรครับ
ไนกี้ครับ
ไนกี้ อืมเออพี่โก อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวพาพี่ภพมาเล่นอีกขอบคุณมากนะครับที่สอนน้องเมื่อวานฝากช่องภพด้วยนะครับ เอ้ยดูดิ สวัสดีครับ